สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้เราก็ จะพามาดู แล้วก็มาตอบคำถาม ที่บางคนถามว่าสงสัย ไม่เข้าใจ ที่เราสอยยอดมันนะคะ ดูได้นะคะ เดี๋ยวพาดู ตรงนี้นะคะ เห็นตรงก้านมันแดงๆไหมคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นดอกช่วงที่คู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อันนี้นะคะดู แล้วเราก็ต้องตัดช่วงนี้ได้เลยนะคะ สอยออกนี้นะคะ ตัดออก นับก็ได้ค่ะ หรือจะคาดคะเนเอาก็ได้ มันจะอยู่ช่วงนี้นะคะ สี่คู่ถึงห้าคู่ใบนะคะ มันจะออกช่วงนี้ดอกอะแล้วพอเราสอยยอดหรือว่าตัดตัดยอดออกเนี่ย มันจะออกเยอะกว่าเดิมนะคะ ออกลูกเยอะกว่าเดิม แบบนี้นะคะ อันนี้เราลดน้ำไม่ถึง ใบเป็นโรครานิดนึง ตั้งหกไร่ มีปั๊มอยู่ตัวเดียว ต้องดูดทุกวัน ต้องสูบทุกวันน้ำอะ แต่ลูกมันไม่เป็นนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ เห็นไหม ลูกยังเขียวอยู่เลย ลูกเขียวอยู่นะคะ ถ้าเกิดมันมีสองข้างเนี้ย เอาออกข้างนึง เรียกไว้ลูกเดียว เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเก็บรายละเอียดห่อพวกนี้แหละ ดูได้นะคะ ลูกนี่จะเขียวแล้วก็ใสมากเลย เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วเนี่ย นานแล้วไม่ได้ฉีด ทำไมรู้ไหมคะ เห็นไหมคะ ตัว เขาเรียก น่าจะเป็นแมงมัวนะคะ ไม่ใช่แมงวันทอง มันน่าจะเป็นแมงมัวนะคะ ตัวยาวๆ เหลืองๆ อันนี้สอยยอดไปสี่รอบแล้ว แล้วเวลาเราสอยยอดดูนะคะ ดู ดู ดูดอกมัน เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วมันจะออกมาแบบนี้นะคะ ทุกกิ่ง แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไว้เยอะขนาดนี้ได้ เอาไว้ เอาไว้ลูกเดียวพอ กิ่งละลูกนะคะ เนี่ยมันเป็นยี่สิบเนี่ย เป็น เป็นยี่สิบแบบนี้เราไม่สามารถที่จะไว้ได้ก็คือลูกเดียวนะคะ แล้วฮอร์โมนที่เราใช้อ่ะ มันจะดอกเนี่ยมันจะติดดีมากนะคะ แล้วเราอ่ะจะเลือกเอาลูกไหนที่มันสวยแล้วก็เอาลูกนั้น มันมีให้เราเผื่อเลือกเยอะไง ถ้าเกิด มันดกๆเนี้ย รอบปีที่ผ่านมาที่ช่วงน้ำท่วมแล้วก็ เราได้ทำสาวไว้อะ ปีที่ผ่านมามันไม่ดกขนาดนี้เลย เราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยเราจะใส่เป็นแบบ เคมีหนึ่งกระสอบ แล้วเราจะใส่ชีวภาพอะตัวไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปสามกระสอบอย่างเงี้ย เหมือนกับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ฉีดตัวฮอร์โมนนี้ไป แล้วก็เวลาเราห่อทุกลูกอะเราจะฉีดเป็นน้ำส้มควันไม้ ดูได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นใบแก่มันก็จะเป็นอย่างนี้เอง มันไม่ใช่โรครานะคะ มันจะแก่แล้วมันก็ร่วงไปเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นโรคราจริงอะเนี่ย ถ้าเกิดลูกมันเป็นอะมันคือลายหมด แต่มันไม่เป็นนะคะ มันจะดีมาก แล้วเราปลูกพืช พืชไร่ส่วนผสมเข้าไปเนี่ย เวลาแมลงมันมา มันจะมาเยอะ ถ้าไม่มีแมลงเราก็ไม่ฉีดนะคะ นานมาก นี่ดูได้นะคะ มันจะไม่ฝ่อเลย เราใช้ฮอร์โมนตัวนี้ เราจะมีสิทธิ์เลือกลูกสวยๆห่อก็ได้นะคะ อันนี้แบบมองเรามองไม่เห็น เราต้องทิ้งไป อย่างเงี้ย แล้วมันอยู่ข้างล่าง มันไม่เห็น ต้นละลูกสองลูกแล้วก็ทิ้งไปนะคะ การสอยยอดเนี่ยทำให้อะลูกมันดก และเวลาควบคุมน้ำเนี่ยมันก็จะไม่มีเพี้ย แต่โรคราเนี่ย เราต้องล้างน้ำค้างทุกเช้า ถ้าล้างไม่ทันอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบ แต่มันไม่เป็นไร คือลูกมันไม่เป็นก็โอเคแล้วนะคะ ส่วนมากอ่ะ ส่วน พืชไร่สวนผสมนะคะ ทั้งแตงไทย แมงมัวเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย เพี้ย พวกเพี้ยพวกอะไรไม่มี พวกเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้งไม่มี แมงมัว มาจากไหนไม่รู้เต็มเลย เขาเรียกแมงมัว บินยุ่ยเยี้ยเลยอะ ไอ้พวกแมลงปีกบินเนี่ยมันจะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เนี่ยดูได้ เราจะสอยออกแล้วมันจะดกกว่าเดิม เห็นไหมคะ ดกมาก โอ้ยแตงไทยขึ้นไปต้นฝรั่ง โอ้แล้วมันจะเป็นเป็นลูกยังไงเนี่ย เวลาลูกที่มันเสียแล้ว มันลายแล้วเราก็ติดทิ้งนะคะ เนี่ยทุกคนสังเกตได้นะคะ เวลาเราตัดอะเราตัดอย่างนี้ก็ได้ คู่ที่สี่ที่ห้านี้ก็ได้เนี่ย แล้วมันจะออกช่วงนี้นะคะ มันจะออกช่วงคู่ที่สามหรือที่สี่นี่แหละ ดอกมันนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย แล้วมันจะออกมาดกมากนะคะ ดูแต่ละต้นของเรา เราจะเข้าปีที่ห้าแล้ว เรารู้ เราเลยรู้ไงว่าเราต้องใส่ปุ๋ยอะไร เราต้องฉีดยาไหม อย่างเงี้ย เนี่ยตำลึง ยอดตำลึงขึ้นเต็มนะ เก็บแล้วเก็บอีกก็ยังไม่ออกอยู่ นี่นะคะ แล้วก็ตัดสอยออกอย่างนี้นะคะ เนี่ย มันจะส่วนมากมันจะอยู่ มันจะอยู่คู่ตรงนี้นะคะ ที่มันจะออกดอกอะ่ะ แล้วก็เด็ดออก ตัดออก เอากรรไกรตัดกิ่งมาตัดออก แล้วก็สังเกตเอานะคะ ว่าเราจะตัดช่วงไหน แล้วก็สังเกตว่ามันจะออกช่วงไหนดอกมันอะ นี่นะคะเห็นไหม จะไม่มีลาเห็นไหม เพราะว่าเราควบคุมน้ำสปริงเกอร์นิ้วหนึ่งทีละหกเจ็ดหัวเอาแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็น่าจะสงสัยเลยว่าทำไมเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วทำไมเราต้องเอากระดาษไว้ข้างใน กระดาษมันมันก็ช่วยได้อย่างหนึ่งคือ เวลาลูกฝรั่งอ่ะ มันมีน้ำใช่ไหมเหงื่อมันออกเราจะทำให้กระดาษนะมันชุ่มชื้นมันจะ ทำให้ลูกมันอ่ะ ชุ่มชื้นไม่แห้ง นะคะ เนี่ยเราต้องมาสอยออกอ้นลืมต้นนี้ สองต้น ต้องสอยออกนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่แตกมันก็จะยาวเฟยขึ้นไปเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดเราตัดมันก็จะแตกแขนงออกมานะคะ ทำได้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ถึงเราจะปลูกพืชไร่ส่วนผสมไปในนี้แมลงมันจะมา แต่ก็นานๆทีเราถึงกำจัดวัชพืชแล้วก็กำจัดแมลงอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะขนาดลูกโตขนาดนี้มันยังใสอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตอนเย็นเราต้องมาเก็บรายละเอียดเนี่ย มันเขียวมากเลยนะ แล้วฮอร์โมนตัวนี้มันมันดีดีจริงๆเราใช้คือฮอร์โมนที่เราขายเอง แล้วก็ เราจะฉีดทุกลูกก่อนที่เราห่อฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ จะโอเคมากนะคะ แล้วเราก็เอามาฉีดดาวเรืองด้วยเห็นไหม เนี่ยดาวเรืองจะออกดอกแล้ว เป็นพืชที่ประหยัดปุ๋ยนะคะ ประหยัดยาฉีด <laughs> ไม่ต้องได้ฉีดยา ถ้าไม่มีหนอนเราก็ไม่ฉีดแล้วก็ใช้ใส่ฮอร์โมนที่เราฉีดนี่แหละ นี่เลย เห็นไหมคะ กำลังออกดอกเลย ก็ดูว่ามันจะมีหนอนกินไหมถ้าเกิดไม่มีเราก็ไม่ฉีดนะคะ นี่เลย สวยงามมากนะคะอีกไม่ประมาณครึ่งเดือนก็จะได้เก็บละ นี่เลยนะคะ อันนี้ที่เราห่อไว้ อันนี้เราสอยยอดออกหมดเรียบร้อยแล้วก่อนที่เรา ที่เราห่อเราต้องเราสอยยอดด้วยไง แล้วเราก็ปลูกเสริมไปในนี้อีกเป็นเมตรห้าสิบเราจะสลับกันทำสาวนะคะฝรั่งเราอ่ะจะได้ไม่หมด มันจะได้มี ขายตลอดปีนะคะ ลูกค้าก็จะได้มีฝรั่งขายกันทั่วหน้า เพราะว่ามันชะงักไปนี่ อุ้ยลูกค้าจะหายหมดแล้วเนี่ย เราถึงเสริมเข้าไปเป็นเมตรห้าสิบแต่ร่องมันนะกว้างอยู่แล้วสามเมตรกว่าๆนะคะถ้าเกิดเราสลับกันทำสาวอ่ะอีกต้นเนี้ยเราจะได้เก็บอีกต้นเนี้ยเราจะทำสาวสลับกันทำสาวอะไรเงี้ยนะคะ เป็นพืชไร่ผลผสม ที่สวนเรานะคะเป็นพืชไร่สวนผสมนะคะ <laughs> นี่เลยถั่วขึ้นแล้วนี่ เริ่มขึ้นแล้วนะคะถั่วของเรา ตอนนี้เราจะรดน้ำอีกมันก็น่าจะขึ้นเร็วกว่าเดิมอีก เราปลูกพืชไร่ส่วนผสมไงอันนี้ขึ้นแล้วนะคะเห็นไหม นี่ สวยงามนะคะ เป็นอะไรที่แบบ สวยจริงๆ แล้วเราสังเกตได้เลยนะคะเนี่ย เราจะให้ดูอีกรอบนะ ว่า จะให้ดูอีกรอบว่าเวลาเราห่อห่อแล้วอะ ว่าเราห่อไปแล้วประมาณ อันเนี้ย มันจะใช้เวลาห่อเกือบเป็นเดือนอะ เป็นเดือนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลูกที่เราห่อไปแล้วว่า หลังห่อสิบสิบห้าวันอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไง มาดูกัน เดี๋ยวนะคะ ดูหลายๆลูก ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดมันลายเนี่ยมันต้องลายตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ บางทีก็เอาไว้เหมือนกันแหละถ้าไม่ลายเยอะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ ถ้าลูกไหนมันลายมีคนถามว่าลูกไหนมันลายห่อกระดาษแล้วมันก็ยังลายอยู่มันลายมาตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ แต่เราก็เอาไว้เหมือนกันแหละลายตั้งแต่เล็กถ้ามันลายไม่เยอะก็เอาไว้ เอาไว้ไปขายเป็นตำหนิขาย ขายเป็นตำหนิไป นะคะ ถ้าลูกไหนมันฝ่อเนี่ยเราจะรู้เลย ลูกไหนมันฝ่อ ถ้าลูกไหนฝ่อนี่กระดาษมันจะแห้งๆนะคะ ถ้าลูกไหนไม่ฝ่อมันก็จะชุ่มชื้นมันจะเปียกๆสังเกตได้ง่ายๆ ไม่อยากจะแกะเลย <laughs> ถ้ากระดาษมันแกะแล้วมันจะเข้าไปยากนี่เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมเอ่ยนี่นี่เห็นไหม เนี่ย เราจะรู้เลยว่าลูกไหนมันฝ่อไม่ฝ่อถ้าเกิดไม่ฝ่อเนี่ยมันจะแห้งๆถุงกระดาษมันอะ ถ้าเกิดเอาไว้ข้างนอก หนังสือไม่ใช่กระดาษมันแพง เราซื้อไม่ไหวหรอกขนาดนี้ขนาดสิบแปดบาทก็ยังไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราต้องจ้างคนติดถุงกระดาษไง มันเลี้ยวถ้าแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราต้องมาเก็บรายละเอียดเนี่ย มันขิวอยู่เห็นไหมเนี่ย เก็บรายละเอียดทุกวัน เรามาห่อทุกวัน บางทีทุกคนก็สงสัย ไม่เข้าใจ ว่าเราฉีดน้ำส้มควนไม้ทำไม ฉีดทำไม บางคนเขาก็สงสัยนะว่าเราฉีดทำไม เวลาเราห่อห่อ ตั้งแต่เริ่มห่อนะคะเราจะบอก อันนี้ดูก่อนอันนี้มันตกรอบตกรุ่นนานแล้ว <laughs> น่าจะสองเดือนแล้วเนี่ยเห็นไหม น่าจะสองเดือนแล้วโอ้ตั้งแต่หลังปีใหม่อ่ะเนี่ยเห็นไหม หลังปีใหม่ประมาณ อือกี่วันฮะ มันจะเก็บไปเรื่อยๆไงตั้งแต่หลังปีใหม่ประมาณวันที่ยี่สิบใช่ไหมล่ะ ยี่สิบไปที่เราห่อกว่าจะเก็บหมดโอ้นี่ เราก็ห่อไปเรื่อยๆไงมันก็จะหลงเหลืออยู่ประมาณลูกสองลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปกินเอง โอ้ยถุงนี้ทำไมมันขาดอ่ะ แมงจะไม่กินเลยเนี่ย ห่อไว้ก่อน ห่อไว้ก่อน เนี่ย ก็ขาวนะคะ เวลาเราห่อนะเราฉีดน้ำส้มควันไม้ก่อนก่อนทุกลูกที่เราห่อ หวาน กรอบ ไม่ต้องห่วงสูตรของเรากรอบหวานปัง นะคะ อืม กินได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่มียาฉีด เราทำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะลูกของเรา ลูกฝรั่งเราขาวใหญ่ อันนี้น่าจะสามลูกกิโล อืมดูได้ เอาไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกี่โมงแล้วก็ไม่รู้